มันมากถึงขั้นนี้อะไรทุกคน คือหนักแบบที่สุดในชีวิตแล้ว แล้วก็ปัญหาหลักของป๊อปเลยคือสิวอุดตัน ผุดออกมาเป็นสิวอักเสบ มาเป็นรอยแดง แล้วก็มาเป็นปัญหาความหยาบกร้านต่างๆนะ ทุกคนรู้จัก Skin Cycling ไหมคะ Say hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup อีกเช่นเคยนะคะห่างหายไปนานมากกับการรีวิว skincare ล่าสุดที่เราทำก็คือจะเป็น skincare ตอนท้องเนอะแต่ว่าตอนนี้คลิปนี้ขอมาทำเป็น skincare กู้หน้าแหกหลังคลอดละกันต้องบอกว่าตอนท้องป๊อปเป็นคนหนึ่งที่เป็นสิวหนักมากนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนท้องเราก็เป็นคนที่มีเกณฑ์จะเป็นสิวง่ายอยู่แล้ว เป็นสิวอุดตันตลอดอยู่แล้ว แล้วพอยิ่งเราท้องอ่ะทุกคนเราก็จะใช้ skincare เดิมๆที่เคยใช้ไม่ได้ด้วย ผลัดเซลล์ผิวไม่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวไม่ได้ แล้วก็รวมถึงฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปทำให้สิวมากขึ้นกว่าเดิม มันมากถึงขั้นนี้อะไรทุกคน คือหนักแบบที่สุดในชีวิตแล้ว แล้วก็ไหนจะอารมณ์ฮอร์โมนที่แปรปรวนด้วยรู้สึกแย่กับหน้าตัวเองมากๆอ่ะทุกคน ถ้าใครท้องก็ให้กำลังใจนะคะ มันเป็นได้ตั้งแต่แบบตอนที่เราเริ่มท้องจนถึงตอนให้นมบางทีก็ยังเป็นอยู่ไม่ได้แบบคลอดแล้วหายเลย แล้วมันยังทิ้งรอยแผลฝากไว้ให้เรารักษาอีก วันนี้ป๊อปเลยอยากมาแชร์ skincare ดูแลผิวหลังคลอดของป๊อปที่ป๊อปใช้มากับตัวแล้ว work จริงๆ ซึ่งตอนนี้ผิวหน้าเราเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบหายเกลี้ยงแบบ 100% แต่มันดีขึ้นแบบเร็วมากๆอะทุกคน จนป๊อปรู้สึกว่าอะฉันต้องมาแชร์สิ่งนี้ ปัญหาหลักของป๊อปเลยคือสิวอุดตัน ผุดออกมาเป็นสิวอักเสบ มาเป็นรอยแดง แล้วก็มาเป็นปัญหาความหยาบกร้านต่างๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลรวม skincare ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ไว้ในคลิปนี้ละค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนรู้จัก Skin Cycling ไหมคะ ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ฮิตมากๆนะ ป๊อปเองก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเคยได้ยินการบำรุงแบบนี้ตอนที่เราท้อง ซึ่งตอนนั้นนะมันทำไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าการทำ Skin Cycling เนี่ย มันต้องใช้การผลัดเซลล์ผิวร่วมกับวิตามิน A นั่นเอง สลับวันกันไปแล้วก็พักผิว 1 วันนะ นั่นแหละค่ะก็เป็นวิธีที่ป๊อปลองทำแล้วมัน work จริงๆ นั่นเอง ป๊อปก็เลยจะมาเล่าถึง routine นะว่าป๊อปใช้อะไรในการทำ Skin Cycling บ้าง เดี๋ยวท้ายคลิปป๊อปจะมีวิธีการลงว่าป๊อปใช้ตัวไหนอะไรยังไงในแต่ละวันให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับ step แรกในการทำ Skin Cycling ของป๊อปนะ ตัวแรกที่ป๊อปลงเลยก็คือ 2% BHA Liquid ตัวนี้จะเป็นน้ำตบแบบน้ำอะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 8% AHA Gel นะคะสำหรับใครที่ท้องอยู่เนี่ยใช้ได้แค่ตัว 2% BHA Liquid นะสำหรับ 8% AHA เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนิดนึง คือจริงๆอะพวก AHA BHA ตอนท้องเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้ใช้นะ สามารถใช้ได้ในเปอร์เซ็นต์ที่อ่อนๆจริงๆ เพื่อความ safe ต่อตัว baby ในท้องด้วยนะคะ AHA BHA เนี่ยมีหน้าที่ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้พวกไขมันที่อุดตันในรูขุมขนหรือว่าสิวอุดตันเราเนี่ยมันค่อยๆแบบถูกผุดออกมาถูกเผยออกมาได้อย่างง่ายขึ้น 2% BHA ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบ liquid แบบน้ำนะ ใช้แบบบางมากๆจริงๆสามารถใช้กับสำลีก็ได้แต่ป๊อปจะใส่มือแล้วก็ตบๆไปทั่วๆใบหน้าเลยเป็น step แรกนะ เพราะว่าเนื้อเขาบางเบาที่สุด แล้วก็จะลงตัวต่อไปนะ อันนี้เป็น 8% AHA Gel จะมาในรูปแบบของเจลที่มีความหนืดหนืดยืดยืดนิดหนึ่ง ตัวเนี้ยป๊อปแอบไม่ค่อยชอบ texture เพราะรู้สึกว่ามันมีความกึ่งระหว่างเจลกับความเหนียวอะป๊อปก็เลยลงแบบน้อยมากๆนะคะ ตัวต่อไปนี้คือพระเอกที่ช่วยชีวิตเรื่องรอยแดงของเราเลย Puricas Dragon Blood Gel ค่ะ ตัวนี้จริงๆจะบอกว่าคนท้องใช้ได้ แต่ตอนที่เราท้องอะคือเราไม่รู้ว่าคนท้องใช้ได้ ก็เลยทำให้เราพลาดไปมาใช้ตอนที่แบบว่าหลังคลอดแล้วนะ ไม่งั้นรอยแดงเราคงหายเร็วกว่านี้มากแล้วก็ไม่ต้องมานั่งนอยแบบนี้นะทุกคน คือเขาปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ท้องหรือว่าให้นมลูกอยู่ใช้ได้หมดเลย เนี่ยเพิ่งรู้เสียดายมาก หลักการทำงานของเขาก็คือเป็นเจลลดรอยแดงจากสิวโดยเฉพาะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถทาได้ทันทีที่เรากดสิวเลย ตอนที่เราตามมาเราเห็นที่กล่องเขาเขียนว่าปรับสูตรใหม่มีการเพิ่ม Allium Cepa Onion อะไรสักอย่าง เป็นตัวที่ทำให้รอยแดงจางลงเร็วขึ้น คือรู้สึกได้เลยว่ารอยแดงอะจางลงจริงๆในแบบแค่ 7 วันอะทุกคน ลืมบอกไปว่าตัวสารสกัดหลักที่ชูโรงของเขาเลย เขาจะเรียกว่า Dragon Blood นะทุกคน มีคุณสมบัติฟื้นบำรุงผิวที่ถูกทำลาย อย่างเช่นรอยที่เราไปแงะแคะแกะเกามาเนาะ แล้วก็ช่วยสมานแผลรอยแผลจากสิว เนื้อเขาอาจจะมีความแบบว่าเป็นเจลบางๆ ออกสีน้ำตาลนิดนึงนะ ไม่หนักผิวเลย ตรงไหนเป็นรอยแดงป๊อปก็จะทาแล้วก็นวด ใช้ trick คือใช้การนวดนวดนวดวนไป แล้วจะบอกว่าจริงๆอะเมื่อก่อนฉันเคยไปหาแบบคลินิกรักษาสิวที่หนึ่งแล้วเขาก็ให้ไอ้หน้าตาแบบเนี้ยมาแต่เขาติดสติกเกอร์สีขาวทับ แล้วเราก็จำได้ว่าเอ้ยพอแกะแล้วมันเป็นแบรนด์นี้ซึ่งการไปซื้อเองถูกกว่าจ้ะแนะนำว่าใครที่เป็นรอยแดงเยอะๆแบบเราอะขยันทาบ่อยๆได้เลย ไม่ต้องไปทำเลเซอร์ให้เสียเงิน และอีกตัวหนึ่งของเรานะคะก็คือ Moisturizer ของ La Roche-Posay ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยได้มาลองเมื่อนานมากๆแล้วแต่เราไม่ชอบเนื้อเขาเลยเว้ยทุกคนคือมันหนาหนักแล้วเราก็ห่วงว่าเราจะอุดตัน เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ขนาดนั้นคิดแค่ว่าถ้าเนื้อหนามันต้องอุดตันแน่เลย แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะคะ เราสามารถที่จะเลือกทาบางๆได้ แล้วก็ดูที่ส่วนผสมของมัน ซึ่งตัวเนี้ยมี Moisturizer ที่แบบให้ความชุ่มชื้นและดีต่อผิวเยอะมาก ตอนแรกๆก็จะรู้สึกอึดอัดกับการทาเนื้อครีมเขาบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างหนักอะทุกคนสำหรับเรานะ เพราะเราจะเป็นคนชอบแนวแบบเซรั่มบางๆอะไรอย่างเงี้ยฝืนใจเอาหน่อยนะแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเป็น step ตบท้ายของทุกการบำรุงนะป๊อปก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยลดการระคายเคืองได้จริง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ work จริงนะ อีกตัวหนึ่งที่ป๊อปเอาไปทำ Skin Cycling ก็คือวิตามิน A หรือเรตินอลนั่นเอง ก็มาถูกโฉลกตกกับที่แบรนด์นี้นะคะ Kiehl's นั่นเอง ราคาอาจจะเหมือนเอาเรื่องอยู่นิดนึง แต่พอลองมาคิดดูอะทุกคน 50 ml เนี่ยขวดเนี่ยป๊อปใช้นานแบบนานมาก เพราะว่าใช้เรตินอลทีอะป๊อปใช้แค่นิดเดียว ต้องบอกว่าตอนแรกที่ป๊อปทำ Skin Cycling อะป๊อปไม่ได้ใช้ตัวนี้นะป๊อปไปใช้ตัวที่ซื้อในร้านขายยาเลย ไปฟังมาในตอตอแล้วแบบเห็นหลายคนใช้ไอตัวเนี้ยที่เป็นตัวที่ขายในร้านขายยา ก็เลยไปใช้ตามเขานะคะ แต่ปรากฏว่าทุกคนหน้าแบบสิวมันแบบอักเสบขึ้นมาเยอะมากจนแบบป๊อปรับไม่ไหวรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมาลองของ Kiehl's อะคะแล้วพอใช้กับตัวเนี้ยแล้วก็ถูกกับผิวหน้าเราเรตินอลเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เขายังช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ไข มันที่เหนียวเหนียวใต้ผิวหนังของเราที่พวก AHA BHA เนี่ยเข้าไปผลัดไม่ได้ เหมาะมากๆกับคนที่อายุ 30 ขึ้นไปควรต้องใช้ได้แล้วก็คืออายุแบบเรานั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือกันแดดนะป๊อปใช้ทุกวันในวันที่ออกไปข้างนอกนะคะ เป็นของแบรนด์ Skintoo Daily Essential Watery Sun Gel SPF 50+ PA 4 บวกคือจริงๆกันแดดอะป๊อปเปลี่ยนไปบ่อยมากๆ คือใช้อะไรก็ได้แหละที่เนื้อบางเบา ซึ่งตอนนี้กำลังถูกใจแบรนด์ Skintoo อยู่ เนื้อบางเบามากค่อนข้างจะตามชื่อเขาเลย คือมันแบบ watery มากๆ แล้วก็แบบเจลเจลหน่อยๆ แล้วก็ที่ชอบเนี่ยพอรู้สึกว่าเนื้อเขาบางเบา
ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะไม่ไหลไม่เยอะไม่เป็นคราบขาวคราบวอกระหว่างวัน
เป็นกันแดดดีๆ แบรนด์ไทยอีกตัวนะคะ ที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง เล่าถึง skincare ด้วยแง่มุมที่เรารู้และลองใช้เองมาอย่างละเอียดแล้วนะคะ ไปดูวิธีการใช้กันค่ะทุกคน อย่างที่เราพูดต้นคลิปนะว่าป๊อปสลับวันกันใช้ไม่ได้ใช้ทุกตัวในทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมี example ในการใช้มาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า มายกตัวอย่างการใช้งาน skincare ของเรากันนะคะสำหรับวันที่ 1 ป๊อปก็จะลงเป็น 2 ตัวนี้นะคะ ตัวที่ผลัดเซลล์ผิวด้วย DHA และ AHA ค่ะ ลงแบบบางมากบางที่สุด ลดรอยแดงป๊อปจะลงเพริก้านะคะ อันนี้เพิ่งตำมาใหม่เลย อันเก่าเพิ่งหมดไป ลืมบอกว่าของแท้เขาจะมีให้ขูดสแกน QR code ตรงนี้นะ ระวังของปลอมกันนะทุกคน เนื้อเขาก็จะมีความบางๆอ่ะทุกคนป๊อปก็จะลงแบบรอยแดง ซึ่งรอยแดงเราเยอะใช่ปะ ก็จะลงแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการนวดนวดให้เขาซึมนิดนึง step สุดท้ายก็คือ La Roche-Posay นะคะ อันนี้เป็น moisturizer ที่ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น เป็นการแบบจบ step เนื้อเขาอะมันจะแบบว่ามีความหนักนิดนึงนะทุกคน ใครที่ไม่ชอบอะไรหนักๆก็แนะนำให้ลงแบบเบามือไว้ก่อน เมื่อกี้เราบีบเยอะเกินไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ step night day 1 ของเรามาต่อกันที่ night day 2 นะคะ ก็จะมีการสลับขั้นตอนการลงนิดนึงนะ ตาม texture ความหนาของเนื้อครีม ป๊อปก็จะลงเป็นตัวเพริก้าก่อนเจลลดรอยแดง ลงเหมือนเดิมเลยก็คือป๊อปจะลงเฉพาะรอยแดงนะคะ แล้วก็นวดลงไปบนผิวแบบนี้นี่นวดได้เลย เนี่ยมีสิวอักเสบเพิ่งขึ้นใหม่ ก็ทาได้นะ หรือว่าสิวที่เพิ่งกดอะไรอย่างงี้ก็ทาได้หมดเลย วันที่2ป๊อปก็จะเปลี่ยนมาเป็น skincare วิตามิน A หรือว่าเรตินอลนะคะ มือใหม่ก็1ปั๊มพอนะคะสำหรับแบรนด์นี้ ลงไปเลยแบบนี้นะคะ ตบท้ายด้วยมอยส์เจอไรเซอร์เหมือนเดิมตัวเดิมเลย วันนี้เราจะลงให้บางนิดนึง มอยส์เจอไรเซอร์ป๊อปมองว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะ ควรลงทุกวัน และ Night Day 3 ลงตัวลดรอยแดงของเราเหมือนเดิมเป็น step แรก นวดไปเลย ตรงบริเวณที่มีรอยแดง สุดท้ายก็คือมอยส์เจอไรเซอร์ตัวเดิมนะจ๊ะ วันนี้จะลงแบบว่าหนาหรือบางก็ตาม feeling ได้เลย เสร็จ step morning ของ everyday นะคะ ทุกวันเลยป๊อปจะลงเหมือนกัน ก็คือจะลง moisturizer บางๆ ในวันที่อยู่บ้าน สาเหตุที่ป๊อปลงแค่ moisturizer เนี่ยเพื่อเป็นการพักหน้าในช่วงตอนกลางวันด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือป๊อปอะเลี้ยงลูกใช่ไหมบางทีเราก็แบบอยู่ใกล้ลูกอยากหอมอยากกอดลูกแล้วผิวหน้าเราก็จะไปโดนลูก ป๊อปก็เลยจะไม่ลงตัวที่ก่อการระคายเคืองบนผิวลูกได้นะ ซึ่งอันนี้คือเด็กจริงๆก็ใช้ได้ก็เลยลงตัวนี้ได้นะ ส่วนใหญ่ตอนกลางวันป๊อปก็จะลงบางมากๆ ส่วนวันไหนที่ออกไปข้างนอกนะ จริงๆอ่ะกันแดดควรใช้ทุกวัน แต่อย่างที่บอกว่าเราเลี้ยงลูกนะ เราก็เลยไม่ค่อยอยากใช้ วันที่ออกไปข้างนอกป๊อปก็จะใช้ตัวนี้จ้ะสองข้อนิ้วไปเลย นี่สองข้อนิ้วแบบนี้ ยิ่งเราทำ skin cycling มีการผลัดเซลล์ผิวกันแดดคือจำเป็นมากนะ ไม่งั้นหน้าจะเป็นฝ้าเป็นกระแบบ ง่ายมาก เสร็จแล้วจ้า ในวันที่ออกไปข้างนอกป๊อปก็จะแต่งหน้าต่อหลังจาก step นี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไงพอดูรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมว่าอะไรใช้ว่าไหนยังไง เดี๋ยวป๊อปจะเขียนใน description ให้ดูกันอีกทีละกันนะเผื่อใครที่งง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นสิวหนักหนาหน้าแบบแหกอยู่ตอนนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ หรือใครคิดว่าตัวเองมี list ที่เจ๋งพอสมควรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะไว้ป๊อปจะไปลองบ้าง วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย เอาจริงๆ skincare เพิ่งมาเรียนรู้ในวัย 30 ว่ามันไม่ต้องมีเยอะ ใช้เท่าที่จำเป็นก็พอสมัยเด็กๆ คือแบบโหโวเป็นหลายสิบตัวด้วยนะ อันนี้คือเท่านี้จริงๆ เราใช้กันแบบแบ่งแบบไม่ได้ใช้ทุกตัวในทุกวันอะทุกคน แค่นี้มันก็ work แล้วอะ